ฮะคือว่านอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยทางด้านของผู้ประกอบการท่องเที่ยวใช่ไหมฮะที่ว่าเขาอยู่ใกล้กับสะพานข้ามแม่น้ำนะแต่ว่าก่อนที่ไปดูเรื่องนั้นเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าดูสถานการณ์โควิดเป็นโรคประจำถิ่นเนี่ยจะทำได้หรือเปล่า
ค่ะ
ในเดือนกรกฎาคมนะฮะเอาเข้าจริงตอนนี้ฮะโควิดเนี่ยดูเหมือนว่าไม่ใช่เรื่องใกล้ตัวฮะแม้แต่ว่านายกรัฐมนตรีฮะก็ตกเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงอีกครั้งครับเมื่อนายดอนปรมัตถ์วินัยครับมีผลเป็นบวกแล้วก็ได้พบกับพลเอกประยุทธ์เมื่อวันที่สิบเก้าพฤษภาคมที่ผ่านมาครับ กรมสารนิเทศกระทรวงการต่างประเทศนะครับก็บอกว่าวันที่สิบเก้าพฤษภาคมในเวลา แปดนาฬิกาห้าสิบนาที นายดอนปรมัตถ์วินัยครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ครับด้วยการใช้ เอ ที เค ครับ ซึ่งปกติก็จะตรวจเป็นประจำอยู่แล้ว โดยผลการตรวจหาเชื้อของนายดอนเป็นบวกนะครับจึงเข้ารับการตรวจด้วยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ เพื่อยืนยันอีกครั้งในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ปรากฏว่า ผลนะฮะพบเชื้อครับแล้วก็ได้เข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาล คาดว่าจะกลับมาปฏิบัติหน้าที่ได้ในเวลาไม่นานครับ ซึ่งนายดอนก็ได้รับวัคซีนโควิดรวมสี่เข็มไปแล้วครับ และเมื่อวันที่สิบเก้าพฤษภาคมครับเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที นายดอนก็นำนายทาดาชิมาเอดะซึ่งเป็นผู้ว่าการธนาคารเพื่อความร่วมมือระหว่างประเทศของญี่ปุ่นนะฮะเข้าเยี่ยมคารวะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่ตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลด้วยนะฮะทำให้นายกเนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงนะครับ
ค่ะเป็นที่น่าสังเกตนะคะวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมซึ่งในช่วงเช้าในดอนตรวจ เอ ที เค ผลเป็นบวกขึ้น สอง ขีดแต่ว่าระหว่างรอผลตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ เหตุใดยังนำนักธุรกิจต่างชาติเข้าพบนายกรัฐมนตรีนะคะเรื่องนี้ทำให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจากเดิมค่ะมีกำหนดจะเดินทางไปเซอร์ไพรส์กลุ่มเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่บริเวณโถงด้านหน้า Royal Paragon Hall ชั้น ห้า ห้างสรรพสินค้าสยามพารากอนนะคะซึ่งจุดนั้นเป็นพื้นที่จัดบูธแสดงผลงานในเวทีถามมาตอบไปเพื่อประเทศไทยที่ดีกว่าเดิมงานนี้ก็ต้องยกเลิกค่ะเซอร์ไพรส์ไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่านายกเจอเรื่องเซอร์ไพรส์กว่าค่ะเนื่องจากว่าคณะทำงานกังวลว่าถ้าไปเดี๋ยวดราม่าอีกหลังจากที่มีการเสนอข่าวว่านายดอนติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะเพราะว่าอย่างที่คุณธีรเดชบอกนายกก็กลายเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงทันทีค่ะ
ครับคือพลเอกประยุทธ์เนี่ยยังได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวถึงการวิพากษ์วิจารณ์ การจัดงานเสวนา Better Thailand Open Dialogue นะฮะ ถามมาต่อไปเนี่ยเพื่อประเทศไทยที่ดีกว่าเดิมฮะ ที่ใช้งบประมาณสูงถึง สามสิบ ล้านบาทที่มองว่าไม่คุ้มค่ากับเงินที่เสียไปเพราะว่าระหว่างจัดงานครับมีคนมาร่วมงานน้อยมาก เหมือนเป็นการตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ ซึ่งนายกรัฐมนตรีถามกลับว่าแล้วทำไม พร้อมเดินส่ายหัว จากนั้นก็เดินขึ้นตึกไทยคู่ฟ้าทันทีฮะ แต่ก็มีคำชี้แจงนะครับจากนายธนกร วังบุญคุณบุญคงชนะนะครับโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในเรื่องนี้ว่าเวทีเสวนานี้เนี่ยไม่ได้ใช้งบประมาณจากภาครัฐ จัดด้วยความร่วมมือของสมาคมนิสิตเก่าวิศวกรรมศาสตร์สมาคมนิสิตเก่าคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีและสมาคมนิสิตเก่าเศรษฐศาสตร์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยร่วมกับคณะกรรมการร่วมภาคเอกชนสามสถาบันก็คือกกร แล้วก็ยังมีภาคเอกชนที่สนใจได้ให้การสนับสนุนเพิ่มเติม ยืนยันว่าไม่มีการใช้งบประมาณภาครัฐแม้แต่นิดเดียวนะฮะ